สวัสดีครับพบกับ Tecno Pova 5 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะครับลองไปดูใน Shopee Lazada หรือ TikTok Shop ก็ได้แล้วทำไมมันขายดีล่ะก็เป็นเรื่องของสเปคที่คุ้มค่าต่อราคานะครับต้องบอกว่ามือถือ 4-5,000 บาทเนี่ยมันก็มีทั้งรุ่นธรรมดารุ่นแบบจัดหนักจัดเต็มเรื่องของสเปคอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปดูซึ่งต้องบอกว่า Tecno เนี่ยเขาคิดมาเยอะแล้วก็เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับจากการบอกต่อของผู้ใช้เองนะครับรวมถึงผมด้วยนะต้องยอมรับว่ามันคุ้มจริงๆอย่างแรกที่ชอบก็คือเรื่องของกล่องนะครับที่ดีไซน์ออกมาแบบแตกต่างนะครับคือจริงๆมันเป็นกิมมิคแหละเขาจะทำกล่องเล็กกว่านี้ก็ได้แต่เขาทำมาเป็นกล่องสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ collab กับทาง Free Fire นะครับก็คือเป็นรูปของ J นะครับก็ถือว่าโอเคและมากับความจุถึง256กิกนะปกติเนี่ยมือถือประมาณนี้จะใส่กันประมาณ64บ้าง128บ้างแต่ Tecno เขาให้256นะคือ ให้มากกว่าชาวบ้าน2เท่าเลยแล้วก็เรื่องของสเปคต่างๆจะไม่ได้อธิบายเยอะนะเพราะดูในพรีวิวได้นะครับอย่างหน้าจอ 120 Hz ชิป Helio G99 แบต 6,000 แล้วก็ชาร์จเร็ว 45 วัตต์รวมถึงกล้อง 50 ล้านนะครับโอเคเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะว่าในพรีวิวเราพูดแล้วนะครับก็จะมีพวกเคสพวกอะไรต่างๆแถมไม่ครบนะครับ body ของ Tecno Pova 5 นะครับขนาดก็สามารถจับถือได้ค่อนข้างโอเคนะครับคือมันไม่ได้ใหญ่มากจนจับมือเดียวไม่ไหวนะอันนี้มือผมค่อนข้างใหญ่ได้แหละก็เลยใช้มือเดียวได้ค่อนข้างโอเคทีเดียวเรื่องของดีไซน์นะครับบอกเลยว่าดูหรูดูแพงนะอันนี้มือถือราคา 5,000 กว่าบาทแต่บอกว่าเฮ้ยเกือบหมื่นคนก็ยังเชื่อนะเอาจริงๆนะครับเรื่องของ body ถือว่าค่อนข้างบางแม้ว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะใส่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับปกติเครื่องจะค่อนข้างหนาแต่ทาง Tecno เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาให้มันดูค่อนข้างบางได้นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะทั้ง USB Type C หูฟัง 3.5 แล้วก็มีลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างนะครับซึ่งหูฟัง 3.5 เนี่ยหลายคนยังใช้อยู่เพราะว่ามันดูแบบ ใช้งานได้โอเคกว่าและส่วนใหญ่หูฟังที่มีคุณภาพดีหรือเป็นพวก custom ก็ยังคงเป็นแบบมีสายอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่ม power ที่สามารถสแกนนิ้ว เนี่ยลายนิ้วมืออะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานเหมือนมือถือประมาณแบบ 5-6 พันอยู่แล้วนะสำหรับฝาหลังนะครับต้องบอกว่าเด่นมากนะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ฝาหลังสวยจริงๆนะครับอ่ะลองไปเทียบกับแบรนด์คู่แข่งได้เลยนะครับส่วนใหญ่จะทำแบบเป็นสีพาสเทลบ้างสีเรียบบ้างนะครับแต่ Tecno เนี่ยดีไซน์มาแบบ gaming แบบโฉบเฉี่ยวเลยนะครับและวัสดุเขานะครับไม่ใช่ สกรีนลายธรรมดานะครับมีกระจกอยู่อีก layer ด้วย คือดีมากคือมันสวยมากนะครับของจริงเนี่ยแล้วก็มากับกล้อง 50 ล้านพิกเซลก็เป็นสเปคที่ค่อนข้าง basic สำหรับมือถือราคาประมาณนี้อยู่ละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเขามากับซอฟต์แวร์ Android 13 นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่เกือบล่าสุดเพราะว่า Android 14 มันใกล้มาแล้วแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะอัปเดตอะไรมากนะเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยพวก Android 11 12 13 เนี่ย มันค่อนข้างเสถียรอยู่แล้วนะครับ มีเรื่องการอัปเดตที่เป็น security patch นะครับ อย่างพวกแก้บั๊กอะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆนะ มันจะมีเมนูอัปเดตอยู่ตรงนี้นะ อย่างเนี้ยเขาจะมีออนไลน์อัปเดตเราก็สามารถกดเช็คได้เรื่อยๆนะครับ หรือระบบเขาจะมีการ notice ขึ้นมาว่าคุณจะต้องอัปเดตแล้วนะ มันจะมาทุกๆ แบบเดือน 2 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้ปกติเหมือนกับมือถือ Android ทั่วไป อันนี้ก็หลายๆ คนคงทราบอยู่แล้วนะครับ ส่วนพวกแอปพลิเคชันที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งบางตัวถ้าไม่ใช้ก็อาจจะลบหรือ disable ได้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีพวกฟีเจอร์อื่นมากมายนะครับ โดยเฉพาะในโหมดนี้ครับ Special Function นะ อย่างตัวนี้มันสามารถเพิ่มแรมได้นะครับ ขยายแรมได้สูงสุดถึงเท่าไหร่อ่ะ 16 กิกนะครับ ก็คือเป็น8บวก8นะ ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่ค่อยจำเป็น เพราะว่าจริงๆ 8 กิกบนมือถือ Android ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Lightning Window นะครับที่สามารถ เปิดแอปแบบ Pop up ได้นะครับ อย่างนี้เราก็สามารถ นะครับทำ gesture แล้วก็ย่อส่วนแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่หลายคนก็อาจจะได้ใช้นะครับ แล้วก็ สามารถขยายกลับมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิด 2 หน้าจอเป็นแบบ basic ได้เหมือนกัน เราก็กดตรงนี้กด Split Screen นะครับ เนี่ยมันก็จะทำการแบบเปิด 2 หน้าจอได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ basic นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีบนหน้าจอขนาดใหญ่ อันนี้สำคัญเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของ High Team นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ ให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ จะเป็นพวก wallpaper นะครับธีมแล้วแน่นอนว่าส่วนใหญ่โหลดฟรีด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็มี DIY สามารถ ปรับแต่งอะไรต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีพวก Exclusive Content นะครับ ที่ทาง Tecno ไปดีลกับ Free Fire มานะครับ ก็จะมีทั้งตัวธีมนะครับ พวกไอคอนต่างๆ ที่ทำมาเป็นพิเศษนะครับ รวมถึง Wallpaper ที่สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายเลย ก็จะมีหลากหลายตัวละครนะ อย่างที่เห็นเลยอู้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พวกนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มคือมันติดเครื่องมาเลยนะครับ สาย Free Fire เนี่ยก็น่าจะถูกใจเป็นอย่างดีเลยแอปต่างๆ ให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง Phone Master เนี่ยก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ตรวจสอบนะครับ หรือใช้งานฟีเจอร์อื่นอย่างเครื่องนะครับ อย่างตัวนี้มันจะมีพวก Data Manager นะครับ ตรวจสอบการใช้เน็ต เอ้ย แอปไหนเน็ตรั่วใช้เน็ตเยอะผิดปกติก็สามารถมาดูได้นะครับ แล้วก็มี App Lock นะครับ มี Vault ที่สามารถซ่อนแอป หรือตั้งค่าการใช้แอป แบบไม่ให้คนอื่นมาเสือกของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็มี Toolbox ที่สามารถบล็อกพวกเบอร์สแปมนะครับหรือพวกข้อความอะไรต่างๆ ได้ อันนี้ก็เป็น ฟีเจอร์ที่ดีและไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนะเพราะมันมีติดมากับตัวเครื่องแล้วเช่นกัน ทดสอบเกม ROV นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเล่นลื่นสบายๆเลยกับชิป Helio G99 นะครับและที่สำคัญคือเล่นหลายแมตช์มันไม่ร้อนครับอันนี้มันดีมากแล้วก็ลองAsphalt 9นะครับอันนี้ลองแบบเป็น gyro ด้วยก็คือแบบสามารถเล่นเป็น drift อะไรต่างๆได้ดีนะครับสำหรับเกมแนวแนวนี้นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือ Free Fire ครับยังไงก็ต้องเล่นให้ดูนะอันนี้ก็สามารถปรับสุดแล้วก็เล่นแมตช์อะไรต่างๆได้นะครับจะเป็นแบบแมตช์บวกอะไรเงี้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับสำหรับชิป Helio G99 ก็สามารถเล่นเกมแนวนี้ได้โอเคเลย รุ่นนี้ test AnTuTu ได้ประมาณ 420,000นะครับถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับมือถือ Helio G99 นะปกติรุ่นอื่นๆเนี่ยจะมีแบบ 390,000 บ้าง 400,000 บ้างแต่ตัวนี้ได้ 420,000 เลยนะครับสำหรับตัว storage เนี่ยได้ประมาณนี้เลยเป็น UFS 2.2 นะถือว่าใส่ของดีมาในราคา 5,000 กว่าบาท การใช้งาน GPS นะครับถือว่าจับสัญญาณได้เร็วทีเดียวนะคือถ้าฟ้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเป็นมุมอับจริงๆนะก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็สามารถใช้งานนำทางได้ผมไปลองแล้วนะครับขับรถไปสุพรรณก็สามารถนำทางได้ปกติตำแหน่งตรงไม่หลุดนะครับก็โอเคนะครับในความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับกล้องหลักเนี่ยมากับกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานครบครันตามพื้นฐานเลยจะเป็นถ่ายธรรมดา ถ่ายคน ถ่ายกลางคืน รวมถึงถ่ายวิดีโอที่ 2K 30 เฟรม มีโหมดกันสั่นแบบ EIS ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มีโหมดฟิล์มสำหรับถ่ายเป็น Vlog นะครับเขาจะมี preset มาให้เรียบร้อย ส่วนคุณภาพรูปถ่ายนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ครับก็คือสีสันอะไรต่างๆ จะไม่ได้สดมากนะครับคือจะเป็นแบบ neutral tone อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ night mode ก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะสำหรับกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ก็เป็นเหตุผลนะครับทำไม Tecno Pova 5 ถึงขายดีนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของหน้าจอใหญ่นะครับ แถมแสดงผล 120 Hz ด้วยเวลาเราใช้เนี่ย มันจะกลับไปใช้จอ 60 Hz ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าจอมัน smooth มากนะครับ เวลาเรา touch screen ใช้งานแบบโซเชียลหรือเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ย มันจะความ smooth มันสุดๆ จริงๆนะ แม้ว่าตัวนี้มันไม่ใช่จอ AMOLED ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะมือถือแบบราคา 5-6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าต้องการจอ AMOLED ต้องการจอที่ดีกว่านี้ คุณก็จ่ายเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ เพราะต้นทุนมันก็สูงขึ้นเนาะ เรื่องของ body ต่างๆที่สวยงามนะครับ อย่างที่บอกคือฝาหลังเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นฝาหลังที่แบบวิลิศมาหราหรือแบบมันหรูหราขนาดนี้มาก่อนบนมือถือแบบราคา 5,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เรื่องของ body design ที่ค่อนข้างจะ การจับถือเนี่ยถือว่ากระชับใช้งานง่ายนะครับ แม้ว่าตัวนี้เนี่ยแบตจะใส่มาถึง 6,000 มิลลิแอมนะถามว่าอึดไหมแม่งโคตรอึดเลยนะ คือใช้งานแบบเต็มวันได้เลย ถ้าไม่ได้เล่นเกมหนักหรือใช้โซเชียลแบบหูจัดหนักจัดเต็มแบบเปิดจอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องของ ซอฟต์แวร์นะครับก็มากับ Android 13 อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เองก็ถือว่าครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้อยากจะลงอะไรก็ลงไปเลยนะครับความจุ 256 นะแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมต่างๆก็ test ไปแล้วนะ3เกมก็ถือว่าลื่นแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแถมไม่ร้อนด้วยอันนี้สำคัญเพราะอะไรชิป Helio G99 นะครับคือเขาจูนเกมอะไรพวกนี้มาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นชิปที่ ไว้ใจได้นะประมาณนั้นส่วนกล้องเนี่ยก็กลางๆครับ50 ล้านแต่ก็ process ออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ พอใช้ได้นะครับคือไม่ได้แบบชัดอะไรมากนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้พอสมควรเลยแล้วในกล่องอ่ะเขามี content ของ Free Fire แถมมาให้นะครับก็มีแบ่งพวก โค้ด item นะครับที่สามารถเอาไปขูดได้แล้วก็มีอื่นๆที่ผมใส่ไปใน preview แล้วแหละว่าเขาแถมอะไรนะครับก็เป็น gift set ที่ทุกคนซื้อมาแล้วก็น่าจะได้นะครับก็เป็น เซตที่ คนที่เล่น Free Fire เนี่ยน่าจะชอบนะคือซื้อมาเนี่ยคุณได้ item พิเศษด้วยนอกจากตัวเครื่องแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องนะครับ อีกอย่างที่ลืมพูดคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับโดย Tecno Pova 5 เนี่ยมากับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมถือว่าอึดมากๆนะครับและเขาสามารถตั้งค่าพวกการ standby การใช้งานการเปิดหน้าจออย่างนี้ได้อีกคือละเอียดนะและสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยอย่าง standby หรือใช้งานนิดหน่อยเนี่ยผมว่าอยู่ได้ 3-4 วันสบายๆเลยครับ ประมาณนี้สำหรับราคานะครับก็อยู่ที่ 4,799 บาทกับรุ่น 128 กิกแล้วก็ 256 กิกอยู่ที่ 5,799 บาทถามว่าเพิ่มเงินดีไหมนะครับผมเชียร์ 1,000,000%ว่าต้องเพิ่มนะครับคือต่างกัน800อ่ะแล้วได้256กิกเอา256นะเพราะว่า micro SD ต่อให้คุณเพิ่มมาแต่ speed อ่ะมันไม่เท่ากับเมมที่ติดบอร์ดมานะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆจากแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยอย่างช่วงวันเลขคู่ mid month หรือ payday เนี่ยเขาจะแจกพวกโค้ดอะไรต่างๆนะครับคุณสามารถนำมากรอกแล้วก็ลดราคา Tecno Pova 5 ไปอีกหลายร้อยบาทเลยนะครับก็ทำให้รู้รุ่นนี้มันโคตรคุ้มไปอีกอันเนี้ยขออวยเลยเพราะว่าคู่แข่งมันไม่เยอะนะสำหรับสเปคนี้ราคาประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่สเปคก็จะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปนะอันนี้ขอไม่พลาดพิงละกันนะโอเคสำหรับรีวิว Tecno Pova 5 นะครับก็ขอจบเท่านี้ดีกว่านะครับใครสนใจไปกดลิงก์ซื้อได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ